สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับนะครับก็มีสมาชิกหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับว่าสูตรนี้นะครับได้เป็นเลขคู่เลขคี่แล้วนะครับมาต่อกันอีกนะครับว่ามันจะได้2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับเลขไหนนะครับเนาะ นะครับตามต่อนะครับซึ่งผมคิดว่าช่วงมันที่มันออกเหมือนกันนะครับงวดถัดไปมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเผื่อท่านไหนยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือมันจะเป็นในช่วงของปี63นะครับเนี่ยวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็คือมันเหมือนกันนะครับก็คือหน่วยบนนะครับ10ล่างเนี่ยเหมือนกัน4กับ4นะครับพอในงวดถัดมานะครับ10บนหน่วยล่างเหมือนกันนะครับนี่ นะครับนี่นะครับที่ผม มันย้อนไปนะครับมันมีแค่ 2-3 ช่วงเนาะนะครับจนถึงปี62นะครับ62ก็มีนะครับก็ลองย้อนไปดูนะครับ ย้อนไปดูเฉพาะงวดที่เป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้หน่วยบน10ล่างเหมือนกันหน่วยบน10ล่างเหมือนกันนะครับแล้วก็หน่วยบนนะครับ10ล่างเหมือนกันพอในงวดถัดมานะครับ10บนนะครับหน่วยล่างนะครับ10บนแล้วก็หน่วยล่างเหมือนกันอันนี้10บนหน่วยล่างเหมือนกันนะมันคล้ายกันกับในช่วงงวดล่าสุดนะครับซึ่ง เลขนี้แหละนะครับผมว่าน่าจะมา2ตัวล่างนะครับยังไงก็มาดูกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับก็พยายามดูนะครับในทุกๆคลิปเนาะนะครับบางทีมันแต่ละคลิปเนาะบางทีมันตัวเลขมันอาจจะมาเป็นตัวเน้นเลยนะครับอย่างเช่นในคลิปนี้แหละนะครับ ก็คือมันที่ผมดูเนาะนะครับ มันจะเป็นคู่ผมให้ไปใน หวยออกวันพฤหัสเนาะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคู่คี่เนาะสำหรับล่างนะครับ แต่ผมไม่คิดใหม่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคู่คู่นะครับ ซึ่ง ทำไมถึงว่าเป็นคู่คู่นะครับ วันพฤหัส คู่คี่นะครับพฤหัสสุดท้ายเนาะ30นะครับตั้งแต่ปี42คู่คี่นะครับแล้วปี47ก็มาคู่คู่นะครับ พอในปี53นะครับก็จะเป็นคู่คี่ นะครับคู่คี่คู่คี่นะครับถัดมาก็ต้องเป็นคู่คู่ นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่คู่นะครับคู่คู่มันก็จะมาลงล็อกกับตัวนี้นะครับก็คือเนี่ย สังเกตไหมครับ ว่าเนี่ย ในงวดนี้นะครับมันมักติดตัวเด่นมา เนี่ยเห็นไหมครับมา4ไม่0กับ4นะครับก็คงมาในงวดที่3นี่ นะเห็นไหมครับก็มี4มาจากตามลงมาจนถึงนี่นะครับ4 4 4ยาวเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย พอมาในช่วงนี้นะครับช่วงของวันที่16กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ สังเกตว่าเนี่ย2ตัวล่างเนี่ย มันก็จะมักตามมา แถมมาในหลักหน่วยเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย ซึ่งในปี62มีอยู่นะครับผมย้อนไปดู ในช่วงปี62นั้นนะครับ ก็จะเป็นช่วง ของวันนะครับวันที่16กันยา16กันยานะครับปี62ช่วงนั้นนะครับ ก็ออก3 4 0 3 8 8ล่าง85งวดถัดมานะครับก็จะเป็น6 9 1 1 9 7ล่าง59แล้วก็งวดถัดมาก็จะเป็น8 1 2 5 6 4นะครับแล้วก็15นี่นะครับ เหมือนกันนะครับหน่วยบน10ล่างเหมือนกันนะครับ10ล่างหน่วยล่างเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ มันก็ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ในงวดแรกนี่มันจะตามมาจนถึงงวดนี้นี่แถมยังมาในหลักหน่วย ก็แสดงว่าเนี่ย8กับ2ก็น่าจะเป็นในหลักหน่วยนะครับ ก็คือ ลงล็อกปุ๊บเป็นคู่นะครับ นี่8กับ2หลัก10ก็จะเป็นคู่นะครับทำไมถึงเป็นคู่นะครับเพราะว่ามันมาคู่คู่หมดแล้วนะครับนี่ถ้ามันมาคู่มันก็จะเป็นคู่ยาวเลยนะครับถ้าเป็นคี่นะครับมันก็จะเป็นคี่ยาวเลยนะครับมันมาคู่แล้ว มันก็ต้องเป็นคู่ยาวอีกนะครับ นะนั่นเลยครับแต่มันอาจจะเป็นคี่ก็ได้นี่เห็นไหมครับวันนี้ยังเป็นคี่เลยคี่คี่คู่นี่ นะครับก็ถ้า8กับ2นะครับเป็น คี่นะครับ เป็นคู่นะครับกด นะ8 2ก็จะถ้าว่าเป็นหลัก10เป็นคู่เนาะนะครับก็จะเป็น0เนาะไล่ตั้งแต่0 0 8 0 2 2 8 2 2 4 8นะครับแล้วก็จะเป็นใน4 2นะครับ6 8 6 2 8 8 8 2เนี่ยนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าเป็นคี่นะครับ ก็จะเป็น1 8 1 2 3 8 3 2 5 8 5 2 7 8 7 2แล้วก็9 8 92เนี่ย8กับ2ติดไว้ในที่ในหลักหน่วยล่างนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะมาในชุดไหนว่ามันจะมาไหมนะครับซึ่ง ผมก็ดูตรงนี้นะครับซึ่งมันก็บังเอิญว่ามันจะบวกกันนะครับมันก็จะติดเลขล่างมานะครับจะบวกกันตรงไหนนะครับ นี่เลยครับ หลักร้อยนี่ของงวดนี้นี่ จะบวกกันกับหน่วยบนนี่4บวก4เห็นไหมครับได้8มาในงวดนี้นะครับ6บวกกับ3ก็ได้9เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วมาดูในช่วงนี้ ในปี62นะครับ3บวกกับ8ได้11นี่ก็มี1นะเห็นไหมครับมันลงล็อกมาโป๊ะโป๊ะเช่ๆกันเลยนะครับเหลือที่มันจะมาหลัก10หรือหลักหน่วยงวดล่าสุดก็ต้องเป็นนี่2บวกกับ8ก็จะเป็น0เนี่ย ถ้าว่าเป็น8กับ2นะครับในหลักหน่วย ก็คือถ้าเป็น0นี่ เหลือ2คู่นี่เลย นะครับ เนี่ยลองดูนะครับว่าจะมาไหมนะครับ2คู่นี้ นี่เลยครับ เพราะว่ามันก็บวกกันเนาะ นะครับเนี่ย นี่4กับ4บวกกันก็ได้8นะครับ6บวกกับ3นะบวกกันก็ได้9นะครับ นี่1บวกกับ8บวกกันนะครับ3บวกกับ8บวกกันก็ได้1นี่ครับนี่ น่านะครับ อะไรมันจะโป๊ะโป๊ะเช่ๆขนาดนั้นนะครับใช่ไหมครับ เนี่ย เหมือนเอาในงวดนี้นะครับมาจับคำนวณบวกกันนะครับมันจะมาในงวดที่3เลยนะครับเนาะ นะครับ นี่เลยครับช่วงเวลาของตัวเลขนะครับช่วงที่มันเหมือนกันผมว่ามันก็น่าจะมีอะไรคล้ายๆกันออกมานะครับ บนนี่หรือว่าจะเป็นเบิ้ลเป็นหามนะครับเห็นไหมครับ994นะครับ422นะครับ456นะครับนะครับหรือว่างวดล่าสุดนี้เลขจะออกแปลกๆนะครับ ก็มารอดูในคลิปถัดไปเนาะว่าบนนะครับจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับ นี่เลยครับ8กับ2นะครับมันช่างบังเอิญเหลือเกินนะครับที่เนี่ยมันมานะครับเนี่ย39เนี่ยมันก็ติด9มา ในหลักหน่วย40เนี่ยก็ติด4มาในหลักหน่วย นะครับแล้วก็85เนี่ยตรงเนี้ย มันก็ติดนะครับมาในหลักหน่วยอีกนะครับก็แสดงว่างวดล่าสุดเนี่ย82นะครับ ก็ต้องเป็นในหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะไปติดกับเลขดับล่างไหมนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกนี่นะครับ ก็ไปหาซื้อสลากกันได้เลยนะครับรีบวิ่งไปเลยนะครับล้มแล้วไม่ต้องลุกล้มแล้วต้องลุกนะครับนะครับถึงล้มรีบวิ่งไปซื้อเลยนะครับดูคลิปนี้จบนะครับเฝ้าๆครับเฝ้าๆนะครับยาซ่านะครับผมไปซื้อมาก่อนได้นะครับเนาะ นะครับทุกๆคลิปจัดทำขึ้นในทุกท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคู่คู่เนาะมันน่าจะสลับนะครับเนี่ย หวยวันพฤหัสนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็คือผมจะนำวันพฤหัสที่ปีที่มันออกเหมือนกันนะครับอย่างเช่นพฤหัสนะครับในปี42เนี่ย47เนี่ย53 64เนี่ยก็คือมันเป็นพฤหัสแรกก็คือเป็นพฤหัสที่1เมษาเหมือนกันเลยเนี่ย พฤหัสที่2ก็17เนี่ย17เนี่ย19เนี่ย16 9เนี่ยแล้วก็30เนี่ยในงวดสุดท้ายเนี่ย เรามาดูในงวดสุดท้ายซึ่งมันเป็นคู่คี่นะครับคู่คู่นะครับ คู่คี่งวดถัดมาก็ต้องเป็นคู่คู่นะนี่ครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ